สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลข7เซียนนะคะ7เซียน7เซียนงวดประจำวันที่16ตุลาคม2567เลข7เซียน เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า เลขหลวงปู่ให้ลูกหลานรวยเด่น1เด่น6นะคะ มี18 19เด่น6ก็มี46กับ86หลวงปู่ให้ลูกหลานรวยนะคะ เด่น1เด่น6นะคะ เด่น1เด่น6 6นั้นก็มี46กับ86ถ้า46ก็ตรงกับคำชะโนดเนาะ เลขถุงเงินเด่น8นะคะ เลขถุงเงินเด่น8เลขเด่น7เซียนเลขถุงเงินไม่เข้ามา3งวดงวดนี้ต้องเข้านะคะ8นี่ เข้า แต่ว่ามาล่างนะคะ แต่ว่า7เซียน8เข้ามาบนเนาะ7เซียน VIP 8นะคะ ตอง9มา7นะคะมา7 6 8ก็ยังมี8อยู่ ส่วนกุหลาบแดงแดงบอกล่างก็คือ213นี่7เซียน VIP บอกล่างเช่นกันนะคะ เป็นเลขล่าง นี่ล่าง8นะคะ8หรือจะเป็น8บน8ล่างเนาะ ดวงวันนี้46นะคะ46ตรงกับคำชะโนดเนาะ ล่าง18ท่านชอบตัวไหนเอ่ย มาดูอีกด้านหนึ่งของ เลข7เซียนนะคะ ลูกเทวดาเด่น6ก็มี46เด่น6นะคะก็มี46กับ4 4กับ68นะ บัวหลวงเด่น8ก็มี84นะคะ84 85ราชาโชคตรงกับเลขถุงเงินเนาะเด่น8 มาดูเพชรนพเก้า 41 นะคะ มี 46 48 17 18 เลข 1881 มาแรงเนาะลูกเทวดา บัวหลวงเด่น 1 18 19 ทองคำนำโชค 4 นะคะ 4 48 46 ล่างเด่น 18 81 เลข 81 18 มาแรงเนาะไม่ว่าจะเป็นรวยนะคะ รวย 18 กับ 28 นี่คือเลขเด่น 7 เซียนนะคะ 7 เซียน เลขเด่น 7 เซียนงวดที่แล้วก็ไม่ค่อยเข้าเนาะแอดคิดว่าต้องเข้างวดนี้เนาะเลขสี่แยกคอกวัวนะคะ 7 เซียนนี้ต้องเข้างวดนี้ เพราะว่าไม่เข้ามา 3 งวดแล้ว โดยเฉพาะเลขถุงเงินเนาะงวดนี้คลังเลขสี่แยกคอกวัว เลขที่มาชนกันหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็คือเลข 7 นะคะ เลข 7 เลขที่มาชนกันเนาะสรุปเลขบนมา 4 นะคะ มี 4 6 4 8 ถ้ามา 5 ก็มี 5 6 5 8 น่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะเลขล่างมา 1 มี 18 19 ถ้ามา 2 ก็ 28 29 แต่ว่าเลข 18 นั้นมาแรงเนาะ7 เซียนนะคะ 7 เซียน เลข 7 เซียนนี้ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเนาะตัวจับคู่นี่ไม่เข้ามา 3 งวดแล้วแอดคิดว่างวดนี้ต้องเข้านะคะต้องเข้าแน่นอนเลขจับคู่ของ 7 เซียนเนาะเลขจับคู่ของ 7 เซียนถ้าจับคู่ 4 ก็มี 4 5 4 6 4 7 ถ้าจับคู่ 5 ก็มี 5 5 5 6 5 7 จับคู่ 9 ก็มี 9 5 9 6 9 7 อันนี้ตัวจับคู่ให้เนาะแต่ว่าแอดชอบ 48 เนาะชอบ 48 มาดูเขาจับคู่เลขท้ายให้นะคะ มี18 19 28 29ถ้าจับคู่1ก็มี17 18 19จับคู่2 27 28 29ถ้าจับคู่3ก็มี37 38 39อันนี้ เป็นเลขสรุปนะคะเลขสรุป เลขเด่นของเขาเด่น4แล้วก็เด่น8นะคะ แอดก็เลยชอบเลข48 48 84นั้นมาแรง มาแรงอยู่นะคะ เลข48 84ของ7เซียนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้แอดคิดว่า8นะคะ8มาแรง เนาะอาจจะเป็น48หรือจะเป็น46ถ้า4มาก็จะเป็น46 48เนาะ ถ้า8มาก็จะเป็น18 81นะคะ8มา ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ